สวัสดีท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านกันทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ครับผมจะพาทุกคนฮะ มาดูความอ้อนของไอ้เจ้าสองตัวนี้ฮะ คือวันนี้ครับผมเนี่ยไปทำงานทั้งวันเลยฮะ แล้วก็ไม่ได้เล่นกับเขานะครับ แล้วทีนี้ผมกลับมาเนี่ย แล้วก็มันได้เวลาที่จะเอาเขาออกมาเล่นครับ แล้วพอออกมาครับ ทุกคนเห็นสภาพไหมฮะ คือเขาจะมานอนอยู่แบบนี้ครับ คือปกติเนี่ย เขาจะวิ่งไต่ตามตัวนะ จะวิ่งตามแขนตามขาอย่างนี้ครับ ก็จะวิ่งอยู่ แต่ดูครับรอบนี้มา มานอนกันอยู่ตรงนี้เลย แล้วก็มาทำความสะอาดอะไรตัวเองอยู่ตรงนี้นะฮะ แล้วก็ดู เจ้านี่หลับไปละ ดูฮะ เทล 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 ไม่เอาอะไรแล้ว เจ้าหมอนี่ โซ โซจาง โอ้โห มือเปียกเลย ฮะ มือเปียกเลย อาบน้ำให้ไหม เอาไหม ดูครับ กลับจากทำงานมาเหนื่อยๆฮะ เห็นสภาพแบบนี้คือก็ นะ หายเหนื่อยนะฮะ แล้วก็ใจละลายกันเลยทีเดียวฮะ ดูครับ โอ้โห นอน ทิ้งตัวมากฮะ ถ้าเกิดว่าเขานอนทิ้งตัวนะ หมายถึงว่าถ้าเกิดเขานอนแบบว่านอนหงาย นอนตะแคงแบบนี้นะ หรือบางทีครับ อาจจะนอนแบบ แผ่เหมือนปลาตากแห้งเลยอะไรประมาณนี้ นั่นคือเขา สนิทแล้วก็เขารู้สึกปลอดภัยนะฮะ เขาพร้อมที่จะอยู่นะตรงนั้นนะครับ ดูครับ อื้อหือ สาวน้อย นี่สาวน้อย สาวน้อยแต่งตัวมา ดูที่เนี่ยมือเปียกเลย อืม มือเปียกเลยเนี่ย อืม ไปทำอะไรมาเนี่ยฮะ เลียมือใช่ไหม ทำความสะอาดใช่ไหมลูก อืม ไงอ่ะ จับมือหน่อยได้ไหม จับได้ป่ะ จับมือหน่อย อืม จับมือหน่อย โอเค เทลแล้วหนูล่ะ อืม หนูนอนไม่สนใจโลกแบบนี้เลยเหรอลูก อือหือ ดูสิเนี่ย นอน ไหนดูไข่หน่อย นี่ โอ้นี่นอนหรือตายเลยฮะลูก อือ ขยับได้แบบนี้เลยฮะ นอนหรือตายเนี่ย นี่คือลูกป๋องแปงนะฮะทุกคน <laughs> ลูกป๋องแปงของน้องลูกชิ้น ลูกชิ้น อืม นอนทิ้งตัวอะไรขนาดนี้นะเขาจับพลิกหมดแล้วเนี่ย อืม เทล เทล หนูตายปะเนี่ยลูก อืม นี่หนูนอนแล้วหนูซ้อมตายลูก อืม โอ้โห ตัวเหลืองหมดแล้วเนี่ย เดี๋ยววันหยุดก่อนจับอาบน้ำซะก่อนนะ อืม มันหยุดจับอาบน้ำให้หมดเลยเนี่ย ดูด้วยเนี่ย ขนเหลืองหมดแล้ว อืม นอนสบายกันมาเชียว อืม นอนสบายกันเชียว เอาละครับวันนี้ครับผมก็มาแชร์ความฟินนะฮะสำหรับการที่มีน้องๆอยู่นะครับ หลังจากที่เราทำงานอย่างเหน็ดเหนื่อยนะฮะแล้วก็มาเจอสภาพแบบนี้ครับ คือมันก็หายเหนื่อยนะแล้วก็รู้สึกดีนะครับที่อ่าอย่างน้อยๆเนี่ยเราก็มีครอบครัวที่ดีนะครับ แล้วก็มีสัตว์เลี้ยงที่น่ารักนะฮะอยู่เป็นเพื่อนแบบนี้นะฮะ ก็สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะฮะสวัสดีครับ